สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟิโบเก้าเก้านะครับวันนี้ก็มาอัปเดตกราฟ bitcoin แล้วก็ SOL นะครับ ก็สำหรับวันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับตุลานะครับ ก็จะเป็น สัปดาห์การปิด week นะครับ แล้วก็อีก สี่ วันปิดเดือนก็อัปเดตเป็นกราฟใหญ่นะครับ ก็จะเป็นปิดสัปดาห์กับปิดเดือนนะครับ แล้วก็ยังมี Solana ด้วยนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะมาอัปเดตกราฟเดือนก่อนนะครับสำสำหรับ การปิดแท่งเดือนนะครับ นับตั้งแต่มีนานะครับ ปี ต้นปีเลยนะครับ ก็ new high นะครับ คือ new high ก่อนก่อน halving นะครับ แล้วก็เป็นจุดสูงสุด ในปีนี้เลยนะครับ ก็ยังไม่สามารถ ขึ้นไปทำลายจุดสูงสุดใหม่ได้นะครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด เดือน แปด เดือนแล้วนะครับ แล้วก็แท่งนี้ก็ถือว่าเป็นแท่งลุ้นแล้วกันนะครับ ก็ ตลอดหลังจากมีนามาเนี่ยปิด low ปิด low นะครับนะ ปิดปิด ปิดต่ำลงเรื่อยๆนะครับนะปิด lower high นะครับปิด lower high lower high lower high เรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำอ่า lower low ติดต่อกันมาประมาณเกือบจะครบปีแล้วประมาณ เจ็ด เดือน แปด เดือนแล้ว นะครับ แล้วมีเดือนสุดท้ายนะครับนะที่อ่าสามารถ ทะลุขึ้นมานะทะลุอ่า ทะลุ ทะลุจุดจุดปิดต่ำลงแล้วกันเนาะนะครับพูดยากเหมือนกันเดี๋ยวผมจะงงนะครับ ก็ถือว่าถ้ามุมมองเนี้ยมันปิดอีก สี่ วันถามว่ามันจะวิ่ง วิ่ง เกิน หกหมื่นเก้าพัน ไหมนะครับ ถ้าเกิน หกหมื่นเก้าพัน แต่ยังปิดต่ำกว่า high ก็ยังเป็นอ่า lower high อยู่ดีนะครับนะปิด แอล เอช เนาะนะครับ ก็จะไปทำ lower low นะครับ หรือว่าอาจจะทำเป็น higher low นะครับ ยังไงมันก็ปิด ถ้าปิดแถวนี้หรือปิดมากกว่านี้แต่ยังไม่ new high เนี่ย มันต้องทำ higher low หรือไม่งั้นก็ lower low นะครับ ซึ่งตลอดมามัน lower low หมดเลยนะ แต่นี่มันยกสูงอาจจะเจอ high higher low นะครับ แล้วก็อาจจะขึ้นไป retest หรือว่าขึ้นไป retest แล้วไม่ผ่านก็จะเป็นไออะไรนะ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับ ผมก็จะเริ่มงงละ ก็พอมันปิดอย่างเงี้ยนะครับ เดือนเนี่ยสำหรับมุมมองของฟิโบนะครับ ผมมองว่าเดือนปิดต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก เนี่ย ก็จะเป็นจุดได้เปรียบสูงเลยนะครับ ซึ่งตลอดมานะครับ ตลอดมาตั้งแต่เดือนเมษาแล้วกันนะ หลังจาก new high เนี่ยนะครับ มีเดือนที่มันทำ new high แค่เดือนเดียวที่ปิดสูงกว่า หกหมื่นเก้าพัน ได้ นะครับนะที่เหลือนะครับนับตั้งแต่เมษานะครับ จนถึงปัจจุบันยังไม่สามารถปิดสูงได้ดูจากเส้นดำนะครับ ก็ถ้าเดือนนี้ยังปิด ประมาณต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็มีลุ้นที่มันปิด lower high นะครับ มันก็อาจจะลงเป็น lower low นะครับ ซึ่งเป้าหมายแรกนะครับ เป้าหมายแรกก็จะเป็นถ้าเป็นกราฟใหญ่ ผมจะมองไว้ที่ ห้าหมื่น หนึ่ง ห้าหนึ่งแปดเจ็ดสาม นะครับ นะ แต่ไส้ก็อาจจะประมาณ สี่หมื่นหกพัน อย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเป้าหมาย เพราะว่ามันจะทำ lower low lower low lower low นะครับนะสำหรับมุมมองใหญ่นะครับ มันไม่ได้เกิดขึ้นในวันเดียวนะครับ มันก็ต้องใช้เวลา เพราะว่าระดับเดือนปิดนะครับนะระดับเดือนปิดมันใช้เวลาหลายแท่งอยู่พอสมควรนะครับ แล้วก็ในมุมมองเดือนนะครับ ก็ลุ้นแค่ต่ำกว่าหกเก้านะครับอ่านะครับ ส่วนมุมมองของอ่า week ละกันนะครับ week ก็ขยายมาหน่อยนะครับ วันนี้มี wave wave ห้านะครับนะไม่ใช่ร้อยยี่สิบห้านะครับ มี wave ห้ามาด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ทำมาตามตามที่ตัวเองเข้าใจแล้วกันเนาะเพราะว่าผมไม่ได้มีเทคนิคอะไรในด้านนี้นะครับ แต่เอามาดูเฉยๆนะครับ ว่ามันอาจจะเป็น wave ห้านะครับนะสำหรับ week เนี่ยเดี๋ยวดูดูในเรื่องของฐานก่อนนะครับสำหรับฐาน week เนี่ยก็ชัดเจนนะมันปิด แอล เอช ไปแล้วนะครับ มันปิด lower low ไอ้ lower high ไปละนะครับ แล้วตอนเนี้ยถามว่าแค่นิดเดียวเนี่ยมันจะวิ่งต่อไหมก็มีโอกาสนะครับ มีโอกาสอยู่ แต่ถ้ามันยังปิดต่ำกว่า หกเก้าหนึ่งหกหก เนี่ยนะครับ แต่ถ้าปิดต่ำกว่า หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบห้า หรือต่ำกว่า หกหมื่นหกพัน จะดูดีมากนะครับ จะดูดีมาก เพราะว่ามันจะเริ่มตัดเทรนนะครับ ตัดเทรนลงไปเลย ถ้าเราดูเป็นภาพ day เนี่ย มันจะเริ่มตัดเทรนลงไปไปทำ lower low lower lower low lower high lower low lower high เรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนเทรนนั่นเอง ตอนนี้มันยังอยู่ในเทรนที่อ่าเหมือนจะกลับตัวนะครับ แต่ถ้ามันไม่ทะลุอย่างเงี้ย มันก็จะตีเป็นเทรนลงได้นะครับสำหรับสำหรับ week เนี่ยมองว่าต่ำกว่า หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก ยังโอเคนะครับ แล้วเดี๋ยวในเรื่องของแนวต้านแนวรับเดี๋ยวไปคุยกันในในภาพกราฟกราฟเล็กแล้วกันเนาะ อันนี้กราฟใหญ่มาพูดถึงเรื่อง wave ก่อนนะครับนะ ก็มุมมองผมมองว่ามันจบ wave ห้านะครับ ซึ่ง wave ห้าใหญ่ๆตรงนี้นะครับ มันมันไล่กันมาตั้งแต่ wave หนึ่งก็ประมาณปี สองพันสิบแปด นะครับ ลง wave สองขึ้น wave สามนะครับ ซึ่งสาเหตุที่อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะ ที่ผมรู้สึกไปเองหรือเปล่าแล้วหรือว่าผมอาจจะไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของ Elliott Wave นะครับ มองว่าไอเหตุผลที่มัน new high ก่อนนะวิ่งนะครับ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันขึ้น wave ห้าหรือเปล่านะครับ แล้วมันจบไปแล้วอย่างเงี้ย แล้วมันกำลังทำเสียเวลานะครับ ซึ่งไอ wave ห้าเล็กเนี่ยตรงเนี้ยนะครับที่มันเป็น wave สามใหญ่นะครับ มันใช้เวลาในการขึ้นไอ wave ห้าเนี่ย มันใช้เวลาอยู่ประมาณถ้าผ่านจุดต่ำสุดเนี่ย มันใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยห้า วันนะครับนะ ส่วนถ้ามันเป็น wave สามลง wave สี่ผ่านจุดต่ำสุดใช้เวลา สี่ร้อยยี่สิบ วันนะครับ แล้วก่อนก่อนขึ้นทำนะครับ มันเหมือนกับว่ามันมันเร่งอ่ะ มันรีบอ่ะ ผมผมอาจจะมีความรู้สึกตรงนี้มากนะครับนะ ก็ว่ากันไปตามนั้น เพราะว่าผมไม่ได้มีประสบการณ์ในเรื่องด้านนี้นะครับ ก็มันมีที่น่าสงสัยไงก็เพราะมันขึ้นก่อนนะครับนะมันขึ้นทำ new high ก่อนนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามันจบ wave ห้าจริงนะครับ เราก็ไปผมก็จะเอาไปย้อนหลังดูที่ wave สามใหญ่ มันเป็น wave ห้าในอดีตนะเนาะนะครับ มันก็ลงทำอ่า higher low นะครับ แล้วก็ขึ้นปิด Lower high นะครับเหมือนกันเลยเนี่ยลงทำ higher low แล้วขึ้นปิด lower high นะครับ ซึ่งมันเป็นศพแมวเด้งครับนะ นะครับมันเป็นศพกระตุกอะศพแมวกระตุกอะเหมือนกันเลยนะครับแค่รูปแบบมันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองในเนี้ยนะครับมันมีในเรื่องของกองทุนเข้ามาร่วมด้วยนะครับนะ อี ที เอฟ อะไรต่างๆนะครับทำให้ดูมันแข็งแรงแล้วก็มันอยู่ในช่วงการเลือกตั้งนะครับการเลือกตั้งสหรัฐนะครับแล้วก็อยู่ในเรื่องของการผ่าน halving ไปด้วยนะครับแล้วก็มีมุมมองหลายๆอย่างนะครับที่มันไป ย้อนรอยในสี่ปีก่อนนะครับนะก็อาจจะไม่โชคดีเหมือนสี่ปีตลอดมาก็ได้นะครับนะอะไรก็อาจจะมี ที่ เขาเรียกว่า อย่ามั่นใจนะครับในตลาดคริปโตมากนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีการผิดทางได้นะครับเพราะว่า ผมก็ก็ผิดทางบ่อยนะครับแล้วก็ ด้วยความมั่นใจนั่นแหละนะครับนะ ก็ถ้ามันทำอย่างนี้จริงนะครับมันมีโอกาสทำ low นะครับ low นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องต่ำกว่าไอ้ เอช แอล ตัวนี้อยู่แล้วนะครับถ้าทำ low ก็โน่นเลยนะ volume แนวรับใหญ่นะครับ สองหมื่น กว่า สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นหกพัน นะครับก็จะเป็นตรงนี้ไว้ก่อนนะครับซึ่งถ้ามุมมองภาพรวมใหญ่ๆแล้วมันไม่ไปแสนสองแสนสามแสนอย่างที่เขาคุยกันเหรอ ผมมองว่านะมันยังมีเวลาอีกเยอะนะครับตลาดมันยังไม่ได้จบแค่เทรดปีนี้แล้วจะรวยปีหน้านะครับนะมันยังลงปีหน้าก็ได้แล้วมันไปรวยปีปีหลังก็ได้นะครับไม่รู้กรรมใครกรรมมันนะครับนะผมมองว่ามันเป็น wave หนึ่งใหญ่นะครับแล้วก็อาจจะเป็น wave สองนะครับก่อนจะขึ้นแสนเนี่ยมันก็เป็น wave สามอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่งศึกษาแล้วกันเนาะใช้คำว่าเพิ่งศึกษาในเรื่องของแนวทางอีเลียตนะครับผมก็ไม่ไปเจาะแบบเล็กๆแล้วก็ ไปขยายแบบภาพ สี่ เอช แล้วก็ไปวางอีเลียตแล้วมันผิดพลาดบ่อยแล้วแล้วก็ทำให้ตัวเองงงด้วยก็ดูเว็บใหญ่ๆไปเลยจบๆไปเลยเนาะนะครับผมก็ดูไปอย่างนั้นนะครับก็เดี๋ยวไปลุยในเรื่องของฟิโบฐานนะครับก็ถ้าเกิดมันเป็น wave ห้าจริงนะครับมันก็อาจจะลงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับมันเป็น wave ห้าเล็กใช่ไหมนะครับลง A ขึ้น B นะครับแล้วลง C อะไรประมาณนี้อันนี้ก็น่าจะประมาณเดียวกันนะครับเนี่ย มันก็อาจจะลงทำเป็น อาจจะประมาณนี้หรืออาจจะประมาณ สี่หมื่น สี่หมื่นหกพัน เนี้ยหรือประมาณ สี่หมื่น ต้นๆก็คือฟิโบฐานเนี้ยนะครับจุดแนวรับก็จะเป็น หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับหรือลึกกว่านั้นก็น่าจะประมาณฐาน สามหมื่นสี่พัน หรือไม่งั้นก็ลงไปที่ volume อ่าเขาเรียกว่าจุด break trend นะนะนะครับ เนี่ย จุดเริ่มต้นนะครับ อันนี้ก็ น่าจะประมาณ เนี้ยเนี้ยน่าจะประมาณเนี้ย นะครับ ก็ว่ากันไปเนาะนะครับ ก็มันอยู่ที่เวลานะครับนะเพราะว่าปีนี้ก็ถือว่าเสียเวลามาก ออกข้างประมาณแปดเดือนนะครับ มันต้องรอเวลานะครับ มันจะ เป็นคำตอบเราเองเนาะก็ในมุมมองของภาพรวมการเทรดก็อยู่ที่การเลือกทางว่าเราจะไปตรงไหนนะครับนะอันนี้ก็ง่ายๆเลยทะลุ หกหมื่นเก้าพัน ก็สามารถลองไปได้ เพราะมันอาจจะไปจบแถวๆ เก้าหมื่น ก็ได้นะครับ หกหมื่นเก้าพัน เนี่ย แต่ถ้าทะลุไปแล้วนะยังปิดแท่งใหญ่ๆไม่ได้ อย่างเช่นปิดเดือนปิดวีคสูงกว่า หกหมื่นเก้าพัน ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ต้องไปรีบลองก็ได้นะครับนะมันยังไปเยอะถ้ามันปิดได้ แต่ถ้ามันปิดไม่ได้เนี่ยมันยังเป็นของมุมมุมมองของสาย S ถูกต้องไหมเมื่อสัปดาห์ก่อนที่มันขึ้นไปปิดต่ำถูกต้องไหมนะครับ ปิดต่ำหรือเปล่านะครับ ขอดูก่อนนะเนี่ย ปิดเท่าไหร่ปิด หกหมื่นเก้าพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งมันต่ำกว่าฐาน หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบหก อยู่แล้วนะครับ ก็ทำให้มันทุบลงมานะครับ มันอาจจะบังเอิญข่าวนะครับ ว่าเฮ้ยสงครามทิ้งบอมมันนะครับมาเลยลงหรือข่าวข่าวลือเรื่อง ยู เอส ดี ที นะครับนะ มันก็พอเหมาะพอเวลาพอดีถูกต้องไหมนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับสำหรับมุมมองนั้นนะครับ ก็ถ้า เข้าไปในกราฟเล็กเลยนะครับ กราฟเล็ก นะครับ ก็จะเป็นฐาน สี่ ชั่วโมงแล้วกันเนาะจะได้เห็นแบบชัดๆหน่อยนะครับ สำหรับภาพรวม สี่ ชั่วโมงนะครับ มันก็ จะว่าปิดไหมนะครับ เดี๋ยวต้องดูในเรื่องของกี่โมงสามทุ่มนะครับ เพราะหนึ่งทุ่มเนี่ยมันปิดเท่าไหร่ หนึ่งทุ่มแท่งหนึ่งทุ่มเนี่ยมันปิดอยู่ที่หกหมื่นเจ็ดพันนะครับ ก็คือปิดต่ำกว่าในฐานใหญ่นี่แหละนะครับนะฐานสำคัญนะครับ แนวต้านสำคัญจะมีอยู่สาม สี่แนวต้านแล้วกันเนาะถ้าอ่าอันนี้ผมเปลี่ยนรูปแบบการใช้ฟิโบใหม่นะครับ ซึ่งต้านสำคัญมันจะมีอยู่สี่แนวต้าน จะมี หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย หกหมื่นแปดพันสามร้อย หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย แล้วก็ หกหมื่นเก้าพัน อันนี้จะเป็นต้านใหญ่นะครับ ซึ่งอ่าฐานแนวต้านสำคัญจะมีอยู่สี่ต้านนะครับ นะจะมีอยู่สี่ต้านนะครับ เดี๋ยวไปดูในเรื่องของ volume นะครับ แล้วเดี๋ยวมาเทียบในเรื่องของ Fibo นะครับ อ่าสามวัน volume สามวันนะครับนี่ ต้าน หกหมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็ประมาณ หกหมื่นแปดพันแปดร้อย นะครับ ถึง หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย ก็จะเป็นอ่าต้านสูงสุดในนี้เลยนะครับ ก็ เยอะนะ เป็นร้อยล้านนะครับนะ ตรงนี้เป็นร้อยล้าน ถ้าโดนล้างก็โดนล้างเป็นร้อยล้านนะครับนะอีกอีกต้านหนึ่งก็จะเป็น หกแปดสี่ร้อย นะครับ ถามว่าตรงไหมนะครับ หกแปดสี่ร้อย ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นต้านฟิโบที่สองนะครับ อันนี้ต้านฟิโบที่หนึ่ง นะครับ มี หกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย ถึง หกหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า นะครับ ส่วนต้านต้านสุดท้ายต้านล่าสุดนี่แล้วกันนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ถึง อ่า หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย แล้วกัน หกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย นะครับ ก็น่าจะอยู่ตรงนี้นะ นะครับ อยู่วนเวียนอยู่แถวนี้นะครับ มันต้องชัดเจนในเรื่องของจุดนี้นะครับ เพราะว่าถ้าเราจะยิงหน้าฐาน หกหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อย นะครับ เราต้องระวังในเรื่องของการลากขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ามัน อาจจะล้างตรงนี้ได้ แล้วไปถึงต้านนี้นะครับ แต่ถ้ามันล้างไม่ได้จุดนี้ก็จะเป็นแนวต้านสำคัญ แล้วลงมาล้างข้างล่าง หกหมื่นหกพันสองร้อย เราก็ไปต้องไปดูว่า หกหมื่นหกพันสองร้อย เนี่ยมันจะอยู่ในฐานไหนนะครับ มันอ่ามันเป็นฐานฟิโบชุดเก่าของผมนั่นเอง ซึ่งมันไม่นิ่งนะ ผมต้องหนีตายนะครับนะ หกหมื่นหกพันสองร้อย ไม่ใช่จุดจุดยิงต่อไปละนะ จุดหลุดจะเป็น หกหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าสี่ต้านเนี้ยคืนนี้มันขึ้นไม่ได้นะ มันปิด แอล เอช แอล เอช มา มันมีโอกาสนะครับ เพราะว่าไอ้ Higher Low มันอยู่แค่ หกหมื่นห้าพันห้าร้อย เองนะครับนะ ถ้าสมมติว่ามันทุบจาก หกหมื่นเจ็ดพัน ลงมาในคืนนี้ในการ ที่จะกดดันปิดสัปดาห์ปิดเดือนเนี่ยนะครับ แล้วมันทุบหลุด หกหมื่นห้าพัน อีกรอบหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่าทุบหลุดเทรนแล้วกันเนาะนะครับ เนี่ยมันก็จะกลายเป็นทุบหลุดเทรนนะนะครับ อ่ามันเป็นเหมือนกราฟสี่สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือมีไหนหมดนะครับ เนี่ย มันก็อาจจะหลุดลงมาแบบนี้ก็ได้นะครับ คือไม่ผ่านสามเหลี่ยมนะครับ เนาะ เดี๋ยวต้องรอดูนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ นะครับ ก็รอดูตอนกลับหรือ กดชัวร์กดชัวร์ก็ หกหมื่นห้าพัน นะครับนี่กดชัวร์นะครับ กดชัวร์ก็ หกหมื่นห้าพัน วาง เอส แอล นิดเดียวก็ได้นะครับ หรือไล่บนก็ต้องรอลุ้นคืนนี้ไม่หลับไม่นอนนะครับนะในมุมมอง บี ที ซี นะกราฟเล็กต้านจะมีแค่สี่ต้านนะครับ ส่วนแนวรับผมยังไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่า มุมมองยังไม่ชัดเจนนะครับ มุมมองยังไม่ชัดเจน ก็สำหรับมุมมอง บี ที ซี นะครับ ทั้งเดือนทั้ง week ก็ประมาณนี้นะครับ ทั้ง day เนาะก็ไปแวะดูไอ้ ดี เอ็กซ์ วาย บ้างนะครับ ดี เอ็กซ์ วาย เนี่ยมันไม่ใช่เล่นๆแล้วนะ มันไม่ค่อยมีใครมาพูดถึงมันนะนะครับ ก็ คือแนวรับสำคัญก็คือไม่หลุดร้อยลงมานะครับ ทำไมมันไม่หลุดร้อยลงมานะ มันใช้เวลาโอ้โหเป็นปีเหมือนกันนะ ไม่ยอมหลุดร้อยเลย นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย หรือมันจะเด้งต่อนะครับ หรือมันจะเด้งต่อ นะครับ นะ แล้วตอนนี้นะครับ มันยังไม่เบรกกรอบขึ้นไปนะครับนะ ถ้าเบรกกรอบขึ้นไปเนี่ย หนึ่งร้อยสี่จุดเก้า เปลี่ยนเป็น หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยหก เข้าไปใหญ่เนี่ย ในสัปดาห์หน้านะครับ หรือเดือนหน้าเนี่ย นะครับ ก็มีสิทธิ์นะครับ ที่ bitcoin จะเปลี่ยนทิศเปลี่ยนทางนะครับ นะ ก็ วิ่งสวนกันนะครับ คู่นี้นะ ก็ไปดูโซบ้างนะครับ โซโซนะครับ เหรียญนี่ร้อนแรงมากผมผมถึงขั้นมองว่าถ้าโซหลุด ร้อยยี่สิบสอง นะครับ ร้อยสิบเจ็ด แล้วกันนะครับ ถ้าอนาคตโซหลุด ร้อยสิบเจ็ด นะครับ มันจะเข้าสู่ฐานที่หลุด ร้อยสี่ แล้วกันเอาประมาณนี้ มันจะเข้าสู่ฐานที่มันเริ่มต้นมาจาก ประมาณ สิบสอง ดอลนะครับ มันจะเข้าสู่ฐานที่เริ่มต้นมาจาก สิบสอง ดอลซึ่งมันเป็นลิฟต์ทั้งนั้นเลยนะครับ มันเป็นลิฟต์ทั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งในมุมมองภาพรวมนะครับ โซเนี่ยวิ่งมาฝืนอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็มันได้ทุนจาก Ethereum มาด้วยนะครับคู่ pair Ethereum BTC หนีมาโซเลยทำให้โซนะครับเนี่ย มัน มีไหนละตัวโซ โซ Ethereum นะครับขึ้นทำ new high ไปเลยนะครับนะแล้วไอ้ คู่ pair ของ BTC นะครับ Ethereum BTC เนี่ย เนี่ยนะครับลงต่ำเรื่อยๆนะครับไม่มีวิท่าทีจะฟื้นเลยนะครับทำให้ Ethereum เนี่ยกลายเป็นเหรียญโชว์สาวไปแล้วนะครับ นะคือลงมาเยอะแล้วก็ไม่กลับขึ้นไปเลยนะครับก็สำหรับโซเนี่ยมันเหมือนเป็นตัวตายตัวแทนแล้วหรือเปล่าผมก็ว่ายังไม่ใช่นะครับเพราะว่ามันอาจจะลงเหมือน Ethereum ในชุดก่อนนะครับซึ่ง เนี่ยนะมันอาจจะลงเหมือน Ethereum ในชุดก่อนที่ลงหนักๆขึ้นมาจากไหนลงมาที่เดิมเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย โซเนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ทะลุอ่าเอาเป็นเส้นอ่า downtrend ตรงนี้แล้วกันเนาะวัดเป็นเส้น downtrend ก็คือถ้าเรายังไม่เห็น ร้อยเก้าสิบ บวกนะครับ มันไม่น่าจะไปถึง สองร้อย กว่าได้นะครับ มันจะอยู่ต่ำกว่า ร้อยแปดสิบสี่ ลงมานะครับสำหรับโซเดี๋ยวดูกราฟเล็กนะครับ กราฟเล็กเนี่ยนะครับขึ้นทำ high ไปแล้วนะครับเนาะ นะ ยกขึ้นมานะครับยก high ขึ้นมาเดี๋ยวถ้าเกิดมันยังมันยังไม่ปิดหลุดห้า หนึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบหกเนี่ยสำหรับโซนะครับ ถ้ายังไม่ปิดต่ำกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะครับก็ยังเป็นการยก high ขึ้นมานะครับยก low ยก high ขึ้นมาก็จะเป็น higher low ไปเรื่อยๆแล้วก็ขึ้นขึ้นเบรกได้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นแต่ถ้านะครับ มันปิด high แล้วเดี๋ยวมันต้องลงมาทำอ่า higher low หรือไม่งั้นก็อาจจะลงเป็น อ่า lower low ไปเลยนะครับซึ่งถ้าลงเป็น lower low เนี่ย higher low มันจะลงประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แล้วเด้งกลับ แต่ถ้ามันหลุดโซน หนึ่งร้อยห้าสิบหก เนี่ย มันเป็นฐานที่ความโลภมันขายเลยนะ นะครับ ความโลภมันจะขายลงมาแล้วมันจะอาจจะลงไปถึง หนึ่งร้อยสี่ นะครับถ้ามันหลุด หนึ่งร้อยห้าสิบหก นะมันจะไม่เป็น higher low ละมันจะเน้นเป็น lower low มากกว่านะครับซึ่ง lower low ตัวนี้มันเท่าไหร่ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสี่ อันนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า นะครับถือว่าทำอ่า new lower low แล้วกันเนาะนะครับ อันนี้ หนึ่งร้อยสามสิบแปด อันนี้ หนึ่งร้อย ยี่สิบเก้า นะครับ จุดปิดแท่งมันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ ร้อยสี่ ไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลยนะนะครับ ซึ่งอ่ามันลากไปสุมนะครับ มันลากไปเป็น มันลากเขาเรียกว่ามันลากขึ้นมาเป็นจุด high ต่ำลง high ต่ำลงนะครับ high ต่ำลง คือไอ้ไอ้ฐานสองร้อยนี่ใครโดดเข้าไปก็ดอยนะครับ ไอ้โซนไอ้โซนตรงเนี้ยโซนตรงเนี้ยดอยหมดเลยเนี่ยนะครับ เพราะว่ามันลงลึกมาก ส่วนใหญ่มันลงมาประมาณโดยเฉลี่ยนะร้อยยี่สิบสองไม่หลุดนะครับ แต่มีแบบหลุดบ้างก็กลับขึ้นมาได้นะครับ แต่รอบนี้ถ้าทำ lower low ที่ร้อยสี่สมเหตุสมผลอยู่นะครับ เพราะว่า ไม่รู้มันฝืนอะไรขึ้นไปขนาดนะครับนะจะมองเป็น bull flag ก็ไม่น่าใช่นะครับ มันใหญ่เกินไปนะครับ เป็นปีเลยนะครับ ถ้ามันเล็กๆแบบนี้ดีดินะครับ ดูเป็นเขาเรียกว่าดูเป็น กระทิงต่อเนื่องนะครับ กระทิงต่อเนื่องนะครับ ซึ่งไอ้นี่มันไม่ไม่ต่อเนื่องนี่มันเป็นปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามันหลุดร้อยสี่ ร้อยห้าสิบหกเนี่ยจะเป็นจุดอ่าไหลตามน้ำใช้คำว่าไหลตามน้ำใครที่ติดตามผมจะรู้ ผมจะไม่ค่อยแนะนำนะ ใช้คำว่าไหลตามน้ำเอาดีกว่านะครับ แล้วมันเกิดหลุดร้อยสี่เป็นเรื่องร้อยสี่เนี่ยเป็นจะเป็นฐานขาลงไปละ อันนี้ยังเป็นตลาดตลาดกระทิงอยู่ ถ้าสูงกว่าร้อยสี่ ยังเป็นตลาดกระทิง แต่ถ้า หลุดร้อยสี่ลงมาก็จะเป็นตลาดนี้นะครับ อ่าเนาะนะครับ เพราะว่า เนี่ยอยู่ในตลาดกระทิงชัดเจนเลย ห้าสิบหก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็สำหรับโซก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุ้นในเรื่องของ BTC ด้วย วันนี้มีประมาณ สอง ตัวที่เอามาอัปเดตนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ